สวัสดีค่ะ น้องแนทตี้ พระเครื่อง อี พี นี้เป็น อี พี ที่สามร้อยเจ็ดสิบกันแล้วนะคะ คุณลูกค้า คุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่นะคะ ท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า ไอ ดี ไลน์ เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า ขนมมีแต่ผ้าสวยๆเลยนะคะผ้าบานๆนะ ท่านใดสนใจชอบองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ เราไปเริ่มรายการแรกกันเลยนะ เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ รายรายการที่หนึ่งนี้เป็นพระสม พระสมเด็จเสาห้านะคะ วัดช่องแคนะคะ เอ่อ อันนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาท คุณลูกค้าท่านใดชอบสนใจโทรมาปิดได้นะ พระสมเด็จเสาห้าวัดช่องแคนะคะ นี่นะคะสามร้อยบาทนะคะ สนใจโทรมาปิดได้นะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สองนะคะ รายการที่สองนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อรีปีสองพันห้าร้อยนะคะ นี่นะคะอันนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาท สวยๆเลยนะคะ สนใจโทรมาปิดได้นะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สามนะคะ รายการที่สามนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาท สวยๆเลยนะคะ สวยมากๆเลยนะ สามร้อยบาทนะคะเหรียญนี้ เหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะคะ สวยมากเลยนะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สี่นะคะ รายการที่สี่นี้เป็นเหรียญ ไม่รู้ที่นะคะ หลวงพ่ออะไรก็ไม่รู้นะคุณลูกค้าท่านใดรู้ที่ชอบสนใจอุ๊ยชอบสนใจก็โทรมาปิดได้นะคะเหรียญนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาทเหรียญสวยๆเลยนะคะสวยมากๆเลยนะ สามร้อยบาทนะคะต่อไปนะคะเป็นรายการที่ห้านะคะ รายการที่ห้าเหรียญ เหรียญไม่รู้หลวงพ่อเหมือนกันนะคะนี่นะคะนี่นะ เนี่ยค่ะเอออันนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะคุณลูกค้ามามีกบที่ห้อยด้วยนะสามร้อยบาทนะคะสนใจก็โทรมาปิดกับหนูได้นะ สามร้อยบาทนะคะเหรียญนี้ต่อไปนะคะเป็นรายการที่หกนะคะ รายการที่หกเป็นพระกิ่งนะคะพระกิ่งไม่รู้ที่นะคะคุณลูกค้าคุณลูกค้าท่านใดรู้ที่ชอบสนใจก็โทรมาปิดกับหนูได้เลยนะ อันนี้ นี่นะคะ เอออันนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาท สนใจโทรมาปิดได้นะ สวยๆเลยนะคะสวยมากๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่เจ็ดนะคะ รายการที่เจ็ดนี้เป็นเหรียญหล่อโบราณเอ้ยเหรียญหล่อวัด เดี๋ยวก่อนนะคะเหรียญหล่อหลวงพ่อโต วิหารทองนะคะ เหรียญหล่อหลวงพ่อโตวิหารทอง สำริดเงินนะคะอันนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาทนะเหรียญนี้นะคะสวยๆเลยนะ หลวงพ่อโตวิหารทองนะคะสำริดเงินนะ สามร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่แปดนะคะ รายการที่แปดนี้เป็น พระพุทธหล่อโบราณนะคะไม่รู้ที่นะ เอออันนี้หนูเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะสามร้อยห้าสิบบาท สวยๆเลยนะคะ นี่นะ สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่เก้านะคะ รายการที่เก้านี้เป็น รูปหล่อโบราณเนื้อสำริดนะคะไม่รู้ที่นะคะองค์นี้หนูเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ สวยๆเลยนะ นี่นะคะรูปหล่อโบราณเนื้อสำริดนะคะสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบนะคะ รายการที่สิบนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินทองเรียบนี้หนูเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะองค์นี้ นี่นะคะรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะ สามร้อยห้าสิบบาทนะคะสวยๆเลยนะคะคุณลูกค้าท่านใด ชอบสนใจโทรมาปิดได้นะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนี้เป็นพระว่านพญาไม้ผุนะคะ วัดกลางบางแก้วนะอันนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะ สวยๆเลยนะ นี่นะคะ พระว่านพญาไม้ผุนะคะวัดกลางบางแก้วนะ นี่นะคะสวยๆเลยนะสนใจโทรมาปิดได้นะคะต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบสองนะคะ รายการที่สิบสองนี้เป็นพระสมเด็จลงกุนะคะ เอ้ยพระสมเด็จลงรักนะคะไม่ใช่ลงกุลงรักฮู้นะคะนี่ อ่านไปเลยนะอันนี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะ พระสมเด็จลงรักนะคะสี่ร้อยบาทนะ สวยๆเลยนะคะคุณลูกค้า โอ๊ย ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบสามนะ รายการที่สิบสามนี้เป็นพระสมเด็จนะคะ นี่นะคะสวยๆเลยนะ องค์นี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะสี่ร้อยบาท คุณลูกค้าท่านใดชอบสนใจโทรมาปิดได้นะคะ สี่ร้อยบาทนะคะ สวยๆเลยนะสนใจโทรมาปิดได้นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบ สี่เนาะ ใช่บ่ อืมน่าจะใช่แล้วนะเนี่ย รายการที่สิบสี่นี้เป็นพระสมเด็จลงกุนะคะองค์นี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะคุณลูกค้าสี่ร้อยบาทนะคุณลูกค้าท่านใดชอบสนใจโทรมาปิดได้เลยนะคะสวยๆเลยนะ ชอบโทรมาปิดได้นะคะ องค์นี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะพระสมเด็จลงกุนะคะ คุณลูกค้าท่านใดชอบสนใจองค์ไหนโทรมาปิดกับหนูได้นะต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบห้านะคะ รายการที่สิบห้านี้เป็นพระปิดตาผงคุกลักนะคะ องค์นี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะพระปิดตาผงคุกลักนะคะสวยๆเลยนะ นี่นะคะสี่ร้อยบาทนะคะองค์นี้ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบหกนะคะ สิบหกนี้จะเป็นตะกรุดหลวง หลวงพ่อพิษนะคะถักเชือกลงรักยาวสามนิ้วนะคะ เอ่อนี่นะคะตะกรุดหลวงพ่อพิษนะคะ ถักเชือกลงรักยาวสามนิ้วเอาสี่ร้อยบาทนะคะสี่ร้อยบาทนะ คุณลูกค้าท่านใดชอบสนใจโทรมาปิดได้นะคะ สวยๆเลยนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะ รายการที่สิบเจ็ดนี้เป็นเบี้ยเครื่องรางเบี้ยแก้นะคะ วัดบางน้ำบูนะองค์นี้เออองค์นี้นะ เบี้ยแก้นี้หนูเอาสี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะสี่ร้อยห้าสิบบาทนะสนใจก็โทรมาปิดได้นะคะ สวยๆเลยนะคะคุณลูกค้าสวยมากๆเลยนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบแปดนะคะ สิบแปดนี้จะเป็นพระท่ากระดานนะคะพระท่ากระดานเนื้อสะเออเนื้อตะกั่วสนิมแดงนะคะ องค์นี้หนูเอาห้าร้อยบาทนะคะห้าร้อยบาทนะ สวยๆเลยนะคะคุณลูกค้าท่านใดชอบสนใจก็โทรมาปิดได้นะคะ พระท่ากระดานนะคะเนื้อตะกั่วสนิมแดงนะคะ นี่นะสวยๆเลยนะคะห้าร้อยบาทนะคะต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบเก้านะคะ สิบเก้านี้เป็นปลักขิกนะคะปลักขิกหลวงพ่อใหญ่วัดอินทาวาสนะคะ อืม อันนี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะปลักขิกนี่นะหลวงพ่อใหญ่วัดอินทาวาสสี่ร้อยบาทนะคะสนใจก็โทรมาปิดกับหนูได้นะ สวยๆเลยนะคะ อันนี้ยาว สามจุดหก นิ้วนะคะ ความยาว สามจุดหก นิ้วเด้อคุณลูกค้า นี่นะ สวยมากเลยนะคะ คุณลูกค้าสวยจริงๆเลยนะ สวยๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบเออเป็นรายการที่ยี่สิบนะคะ คุณลูกค้ารายการสุดท้ายนะ รายการที่ยี่สิบนี้เป็นพระปกนาดูนนะคะ พระปกนาดูน องค์นี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะสี่ร้อยบาทนะคะ พระปกนาดูนนะคะสี่ร้อยบาท สนใจก็โทรมาปิดได้นะ สวยๆเลยนะคะ นี่นะ สี่ร้อยบาทนะคะ พระปกนาดูน สุดท้ายนี้นะคะของ อี พี ที่สามร้อย เจ็ดสิบนี้นะ น้องแนทตี้ พระเครื่องนะคะ ก็ขอขอบคุณคุณลูกค้านะคะ คุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่นะคะ ท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า ไอ ดี ไลน์ เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า นะคะ คนหนูมีแต่ผ้าสวยๆเลยนะ ผ้าบานๆนะคะ ท่านใดชอบสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เวลาหนูเอาคลิปใหม่ๆลงนะ คุณลูกค้าจะได้เห็นไปคนแรกจะได้ผ้าสวยๆไปครอบครองนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ